เฮ้ยมึงยังไม่เลิกล่านอีกเหรอโหกูไว้ใจมึงนะเว้ยกูไว้ใจมึงมึงไม่ต้องเรียกกูพี่แล้วถ้ามึงแบบเนี้ยคำขอโทษสักคำยังไม่มีเลย
ใช่ ไม่ใช่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดคำจาที่รุนแรง ลามกอนาจารใครอายุไม่ถึงไม่ควรดู หรือถ้าจะดูแอบแม่ดูดีๆ ปิดเสียงด้วยล่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้หมด เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้จักรยานในการรับชมด้วย ถ้าคุณสมบัติครบแล้วเราไปดูกันเลย
ฉันว่าอากาศคืนนี้มันหนาวเกินไป มันเป็นแบบนี้ก็ตั้งแต่ตอนเธอหายไป มันเงียบเสียจนได้ยินเสียงหัวใจ ทำไมเวลาในแต่ละวันมันเดินช้า หรือเป็นเพราะว่าฉันมันยังไม่ชิน
เสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายขายง่ายเลือกเลขได้ห่างไกลโควิดรับตัวแทนจำหน่ายจำนวนจำกัดสามารถ add ไอ ดี ไลน์มาที่ แอท เรด ไทเกอร์ ออฟฟิเชียล อย่าลืมเติมแอดด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาแกล้งปืนอีกแล้วก็คือพาน้องออยรอยจูบของเรามาแล้วครับเดี๋ยวเราชื่อดังของเรา
ค่ะ
ก็รู้อยู่ว่าดังเรื่องอะไรนะ
อ่ะจิ
ก็
โอ้
จิ
ไม่ปิดเสียงวะ
เออโทษทีดิคือวันนี้เราจะนัดมาถ่ายงานไอ้นี่ อาร์ พี จี อาหารเสริม
ไปถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยถ่ายนูด
คือจะแบบว่าจะเอาน้องออยมาถ่ายแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมาช้าไหนๆแฟนออยมาแล้วเนี่ยต้องจัดเต็มนิดนึง
ใช่ค่ะ
พอระหว่างถ่ายอ่ะพี่จะให้ออยอ่ะแบบทำเป็นอ่อยมัน
อ่า
ไอ้นี่ง่าย ไอ้นี่ผู้หญิงโดนตัวนี่โดนตัวหน่อยเยิ้มหัวเยิ้มไอ้เนี่ยหัวเยิ้มเลยเออกิน
ใช่เหรอ แต่เราแข็งแล้วนะ
อาร์ พี จี ทุกวันไง เออของมันดี
ใช่ของมันดีทุกคน
ก็เนี่ยเดี๋ยวพอพอเข้ามาใช่ป่ะเดี๋ยวพี่จะให้ออยอะแบบเฮ้ยพี่ปืนคิดถึงจังเลยแบบทำเป็นกอดทำเป็นแซะทำเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนออยอะยืนดูอยู่เออตอนแรกก็ไม่อะไรแต่พอถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยออยก็ล้วงลึกไปมากกว่านั้น
อ่ะ อ่ะ ล้วงเก่ง
เข้าใจป่ะ
ได้
ขานั้นเขาชอบขานั้นเขา
ไม่ใช่
เออ
ชอบให้ผู้หญิงลวนลามขานั้นอ่ะ
ไม่ใช่ เปรี้ยวเปล่า
มันเพิ่งอาบน้ำมาน่าจะเปรี้ยวอยู่อะ ขนาดอาบน้ำมาก็ยังเปรี้ยวนะเดี๋ยวพอออยแบบลวนลามมันใช่ปะไอ้นี่มันไวต่อผู้หญิงเดี๋ยวพอมีลมมันก็จะเล่นด้วยพอเล่นด้วยไปเยอะๆเยอะๆแล้วอ่ะเดี๋ยวจะให้แฟนออยอะทำเป็นโมโหดูดิว่ามันจะเป็นยังไงถ้าจะอ่อยอ่อยอ่อยทำไง
ใช่เหรอ อ่ะ อืม ไม่เชื่อหรอก
เปรี้ยว
เหม็นเปรี้ยวจริงไหมเนี่ย เออเปรี้ยวค่ะวันนี้ออย
ไม่นะ
นัดออย
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
อ่ะยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหดูดิเละโอ้โหเละเทะหมดเลยเอางี้ก็คือเดี๋ยวพอออยอ่อยเสร็จใช่ป่ะแบบอ่อยหนักๆปุ๊บแล้วมันก็เล่นด้วยอยู่แล้วเพราะมันต้องเล่นด้วยธรรมดาผู้ชายอ่ะเออแล้วคนนี้จะให้ให้แฟนออยอ่ะโมโหใส่มัน
อ๋อ ไม่ใช่เมียเขาจะมาหรือเปล่า
ไม่มามันรู้มันรู้ไอ้นี่ฉลาดจะตายเรื่องโกหกเมียน่ะ
เฮ้ยหัวเขาหอมมากเลยนะ
โอ้
หัวเหม็น
เอาดิเอาหน่อยนะ
อะไรไม่ค่อยเลยไม่ค่อยเลยไม่ค่อยเลย
เอาจริงคลิปนี้ไม่ต้องมีปืนหรอกพวกเราเล่นเองเนี่ยสามคนโซฟานี่เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไอ้ปืนมาเล่นอะ
ขายของเก่งขายของเก่ง
ไอ้ปืนมาเจอแล้วเจอออยหักหลังอย่างเงี้ยกับแฟนอาจจะเป็นไงออยอาจจะไม่ถนัดเรื่องอ่อยอันนี้ปืนนี่ตัวนิดนึงนะ
อืม เปล่าอันนี้เป็นอยู่แล้วพี่
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูว่าไอ้ปืนโดนแกล้งจะเป็นไงไปดูกันไป
ถนัด อ่ะ
ตอนนี้ก็ถ่ายน้องออยพังๆไปก่อนนะครับผมรอเหยื่อรอเหยื่อเดี๋ยวพอมาปุ๊บเชียนก็ทำเป็นถ่ายมันถ่ายเบื้องหลังเป็นไงบ้างได้เจอออยอะไรอย่างเงี้ยรู้แล้วคนซื้อทั่วประเทศแล้วไอ้เหี้ย <laughs> นี่มันแต่งแต่งใส่สูทมากะไม่พูดอะไรเลยนะเดี๋ยวรอมันมานะแล้วก็เก็บเบื้องหลังไปสัมภาษณ์มันว่าเป็นไงเจอน้องออยเป็นไงวันนี้น้องออยมาบุกออฟฟิศรู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้ดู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 อันนี้
อ่ะมองนั่นแหละ
Two thousand years later.
เล่นนะเราอะ
พี่ปืนมาโคตรช้าเลยนัดหนูมาคืออะไร
ช้าปะ นี่มันคือปกติ
ปกติ
ไอ้ปืนเวลาดูนาฬิกาชอบดูนาฬิกาเหมือนอยู่อเมริกาแปดโมงก็ตีสอง
ทำตัวไงเขา
เออ
เออ
เจ็ตแลกเจ็ตแลก
เอามาแล้วมาแล้วโอ้โห
อ๋อพี่ปืนสวัสดีค่ะ
ช้าเหลือเกิน
พี่ปืนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหอะไรเนี่ยมีเบื้องหลังด้วย
ทำไมพี่มาช้าจังอ่ะ
อ๋อพอดี
สองสาวอ๋อเข้าใจเขาบอกหมดแล้ว
รู้หมดไม่ใช่ไม่ใช่กินข้าวกินข้าวพอดีกินข้าว
ก็ ช้านะนัดน้องกี่โมง
สี่ทุ่ม
อันเนี้ย
ตอนเนี้ย
เที่ยงคืน
เออเรียบร้อย
ตอนนั้นอ่ะ
อันนี้ก็ถ่ายน้องออยมาชุดหนึ่งแล้วต่อต่อไปจะเป็นมึงถ่ายกับน้องถ่ายถ่ายคู่กัน
เดี๋ยวลองลองถ่าย
ใช่ใช่แล้วพี่บอกพี่ถ่ายหนูไง
อ๋อลองถ่ายคู่กัน อ๋อได้ได้ได้
ใช่น้องจะถ่ายกับมึงแบบถึงตัวเลยนะมีปัญหาเปล่าเวลาผู้หญิงอยู่ใกล้
อ๋อผมผมไม่ผมไม่มีปัญหาหรอกคุณมีปัญหาหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวแฟนแฟนเขาโอ้สวัสดีครับ
ไม่มี
อยู่นี่ใช่ไหมนี่ไหนแฟนคนไหนแฟน
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เออวันนี้เราแฟนจำหน้าได้
ปืนเดี๋ยวปืนเตรียมตัวนะแล้วเดี๋ยวถ่ายกับน้องเขาหน่อย
ครับ ได้ครับ โอ้ได้ได้
แต่นี่อาจจะแบบเซ็กซี่เข้ากับ character น้องเขาหน่อยนะ
อยากได้แบบว่าถอดเสื้อได้ไหมพี่
ฮะ
มืออะทำงานเอาหน้าไอ้เหี้ย
ไม่ได้มันถอดเสื้อไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดลงลงมันลงไม่ได้
Make up
อันนี้ออยมีชุดเดียวใช่ไหมครับ
มีชุดหนึ่งค่ะ
อะจริงเหรอ
อยู่ข้างในพี่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแบบโอ้ไอ้นี่ก็เช็ดเก่งแม่มึงหน่อย
โอ้ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงแดกเข้ามาเลยเหรอโอ้ยนี่จริงจังมากทุกคนจริงจังมาก
โอ้ตายแล้ว ไอ้ยังจริงจังเลย
ไอ้นี่เก็บอะไรเนี่ยเอางี้อันนี้เดี๋ยวเอาอะไรกัน
เอาเลยก็ได้
เอาเลยเหรอไม่เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เอาเลยไม่บอกแต่แรก
ไม่ใช่ถ่ายไงมึงเกรงใจแฟนเขานิดนึง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอาแล้วก็ไม่บอกกันแรก
ขอถ่ายแบบให้มันดูแบบสิบแปดบวกหน่อยนึงได้ปะแบบว่าเดี๋ยวให้น้องออยคุกเข่าอะครับ
น้องออยน้องออยน้องออยต่ออ่ะ
คุกเข่าอ่า
มึงมึง
อย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่แล้วแบบว่า
มือคุณจับหัวหน่อย
เหมือน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะไรของมึงเนี่ย
โทษโทษโทษทีเหมือนเหมือนจับผมได้ไหมครับเหมือนจับจิกจิกผมนิดนึงเออ
เออ โอ้จิกผมอุ้ยเขาคอของผมด้วย
เออ
เดี๋ยวสู้นะสู้นะ
เปล่าไม่ใช่พี่เมื่อกี้กล่องมันพลิกหลัง
แม่กูจะสู้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะสู้แล้ว
เออ
ไม่รู้มึงดูผัวเขาเลย
เออเขาว่าอะไร
ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไร
หนึ่ง
ไม่ว่าอะไรจริงๆ
เดี๋ยวน้องออยลุกนะครับลุกลุกก้มตัวมาตรงนี้อ่าน้องออยอยู่หน้าอ่าแล้วอยู่ข้างหลังอ่า
โอ้ โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
เออเออเออ
อ่าโอเคเออดีดีดีใช่แล้วแหละ
โอ้
แต่มือข้างหนึ่งคุณจับที่คอเขา
จับคอเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
พี่พี่หลับตาพี่หลับตา
เฮ้ยเขาถ่ายไงเขารู้
ได้อันนี้จับได้อย่างเงี้ย
มือคุณจับคออีกมือหนึ่งคุณจับที่ผมเขาแล้วคุณก็เงยหน้าขึ้นนิดนึงแบบอารมณ์แบบ
กับผม
โอ้คนเหี้ยเลยท่าเหี้ยพวกมึงคิดอะไรกันมายังไงวะเนี่ยกูจับไม่ถูกกูต้องจับอย่างนี้ดิปกติแล้วอ่ะ
อ่าได้ อ่าอย่างนั้นได้
กูจับอย่างนี้
พี่ได้
อะไรกันกัน
เออกูตะเกียบ
โอเคได้
เอาเอางั้นจับพี่จับ
อ่า
โอ้ เดี๋ยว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 โอ้โห
เอาก็จับเลยพี่
ใส่ความเป็นตัวเองลงไป
แต่ความเป็นกูมึงดูหน้าหัวเขาด้วยไอ้
เออ
เอ้ยเขาไม่ว่าอะไรหรอก
เหี้ย
เพิ่มตัว product หนึ่งสอง
โอเคอันนี้อ่ะอันนี้จะเป็นแบบว่าหยิบกล่อง
ไปไปไป
ชมโฆษณาอยู่
อาร์ พี จี จากหน้าอกน้อง
โอ้โห
โอ้ก็ลึกไป หยิบผลิตภัณฑ์ออกมาไง
คือหมายถึงว่าต้องหยิบจริงๆไหม
ใช่ก็หยิบให้โผล่กล่องขึ้นมาไง
ไม่มันอยู่ไหนเนี่ยเล่นเอาอยู่ข้างล่างเลยนะ
ทำเป็นจบใช่ไหมพี่
ใช่ทำทำมันหยิบมาจากหน้าอก
ไม่ใช่มันร้อยวันนี้ไม่ได้พี่มันร่วงไปข้างล่าง
เอองั้นงั้นก็งั้นคุณปืนก็ต้องหยิบอะครับ
เฮ้ยมึงเอาภาพตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวกล้องกูถ่ายทันคือจังหวะหยิบขึ้นมาพอดีแต่วันนี้มึงหยิบ
ไม่คุณคุณคุณไว้ตรงไหนเนี่ย
มันอยู่นี่
อ๋ออยู่อย่างนี้
แล้วพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อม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 
โอ้ตาเหลวแพ้แล้วด้วยตาเหลวแพ้แล้วด้วย
กล้องพร้อมกล้องพร้อมแล้ว
อ่าโอเคครับปืนหยิบ
เอาเลยเลย
เออ
ไม่ต้องซีเรียสพี่อะ
หยิบเลยนะ เอ้าสรุปมึงถ่ายกล้องไหนเนี่ย
นี่กล้องนี้แต่นี่คือเบื้องหลังมึงหยิบมาไม่ขึ้นไง
เบื้องหลังเบื้องซีน
หยิบเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
ช้าๆนะ
มันเปียกอะ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติรักเราห่างกันไม่ได้
แฉะพี่ข้างล่าง
เออเนี่ยยิ้มยิ้มให้กันยิ้มให้กัน
น้ำลายพุ่งใส่หน้ากูแล้ว แต่นี่แฉะอะไรเนี่ย
อ่ะออยใกล้ๆหน่อยครับอย่างนั้นเลย
อ่ะออยออยเอามือจับตรงหน้าท้องพี่ปืนอ่าลงลงลงมานิดนึงอ่าลงมาแล้ว
อีกนิดอีกนิดครับอีกนิดเดี๋ยวขาด
เฮ้ยอีกนิดนึงมึงกำได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวขาด
สวยครับสวยสวยสวย
โพสกำลังสวยเลยออยมองกล้องด้วยทั้งคู่เลยหนึ่งสอง
อ่ะเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งอันนี้สุดท้ายละ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ
ตรงตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเดี๋ยวเนี้ยจะให้ปืนถือผลิตภัณฑ์เฉยๆทำหน้าเก๊กๆหล่อแล้วให้ออยอ่ะลูบถูเซ็กซี่ใส่
ไม่เรียบไหมพี่
จะมีใจหรือเปล่า
โยกใส่
ได้ได้
ไอออยรอยจูบนี่คือคือมันมาจากฉายารอยจูบใช่ไหม
เขาสักอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยพี่ปืนก็ก็ก็เหมือน
เป็นไร
เหมือนลุงพล
เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
อ่าปืนขยับมามาด้านซ้ายนิดนึง
เอาเลยไปก่อนเลยครับ
เราต้องนิ่งดิเราต้องไม่สะทกสะท้าน
มาข้างหน้าเอาลงถูนิดนึง
นี่ไง
เออเก๊กๆใส่มาข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย
กระดึบเลยกู
เป็นอะไรขยมตัวเนี่ย
เอาเดินมาข้างหน้าแล้วก็เหมือนเอาหลัง
เอาหลังถู
อ่า
เอ อได้เลยครับ
พี่ไม่เอาหลังถูได้ไหมเอาตูดถูได้ปะ
ได้ได้ได้เอาที่ถ้นัดเลย
ได
เอาได้ดิ
นิ่ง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 
หลับตาพี่หลับตา
เออ เฉยดิ
คุณต้องนิ่งดิคุณต้อง
เฉย
โอ้ไม่เสร็จสักทีมึง
นิ่ง
ไม่กูจะเสร็จอยู่แล้ว
รีบกลับบ้าน
เอามือแบบขึ้นมาจับองค์หน้าอกแบบเอามือขึ้นไป
ช้อนเข้าไปเลยก็ได้นะเมื่อกี้ผมว่า
ช้อนเนี่ย ช้อนเนี่ยค่ะ
โอ้เย็นคนช้อนจริงอ่ะเย็นเฉียบเลยคนเนี้ยเย็นเฉียบเลยมันไม่เห็นหรอกกล้องอะช้อนไปไงเรา
อ่ะเดี๋ยวให้ออยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าจบละ
พี่อันนี้ต้องให้หนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบนเปลี่ยนเสื้อผ้าน้องน้ำจะได้เปลี่ยนถ่ายชุดยังไง
เอ้
ไม่ใช่จะให้หนูเอาแบบเป็นปิดจุกหรือว่าอะไรให้หนูถอดเสื้อผ้าหมดเลยใช่ปะ
ย
มีมีเซ็กซี่ไหม
เป็นบิกินี่
แจ๋ว
ไอ้เหี้ย
แล้วผม
อ่ะกูโดนเข้ากล้อง
ไปถ่ายให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้า
เดี๋ยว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 มึงจะตามไปถ่ายเลยเหรอ
เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรพี่
ไม่ต้อง
อ้าวเหรออ๋อผม
อืม จริงๆมึงถ่ายไม่นิ่งกว่ากูเองก็ได้
ไอ้บอกไอ้ไอ้ไอ้เชียนมึงเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยแฟนมึงเนี่ยรู้ไหมว่าตัวมึงเจ้าชู้มาก
ฮัลโหลครับ
นะ
ไม่รู้พี่
ไม่รู้เลยใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่าผมรักเดียวใจเดียว
ฮัลโหลครับ
ดีพูดนี่แล้วเอาไฟสาดให้กูด้วย
เอ้า
ออยออยโทรมา
ก็รับดิ
เออลองดู
โหลครับครับว่าไงครับครับครับโอเคครับเขาเอาน้ำมาให้เขาหน่อยแล้วเอาน้ำอะไรอ่ะเขาหิวน้ำอะไรในห้องน้ำเนี่ยในห้องน้ำก็มีน้ำอยู่แล้วไม่ก็กินน้ำในห้องน้ำ
ไม่ใช่
ขึ้นไปปะ
น้ำอยู่น้ำอยู่ตรงไหน
เนี่ยออกไปข้างหน้าก็ขึ้นไปดิ ยุงเยอะจังวะ
นะ ไอ้เหี้ยข้างล่างเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เจ๊ขึ้นไปอ่ะพี่จะขึ้นตามไปเลยนะเฮ้ยทำอะไรทำอะไรแฟนผมเนี่ยก็แบบว่าเฮ้ยทำอะไรกันวะทำอะไรกันเนี่ยมาถ่ายงานหรือถ่ายอะไรกันวะอะไร
โอเคโอเคได้ได้ได้
โวยวายไปเลยพี่
ครับ
น่าเกลียดบ้างแหละปืนละ
ตอนนี้ยิ่งเมาเมาอยู่เลย เราไปตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเรียกก่อน
โอเครู้เรื่องตั้งสติก่อนไม่รู้จะไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวผมจะลองทำโหดๆนะไปแกล้งพี่ปืน อาร์ พี จี ไม่รู้ผมจะโหดได้ไหมนะปกติไม่ใช่คนโหดเป็นคนตลก
พออยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องนี้พี่
ตรงนี้เหรอ นี่ครับน้ำในนี้มันต้องมีน้ำว่ามันไม่กินน้ำในเนี้ย
กินได้แล้วไม่บอกพี่
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นโอเคโอเค
แล้วก็นึงถอดถอด
ถอดอะไรถอดเสื้อเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันไม่ถึงเหรอ
ถอดไม่ถึง
อ๋อให้พี่ให้พี่อยู่เลยเหรอ
ใช่ใช่พี่แป๊บเดียวมีคนอื่นเห็นพี่
เอ้าไม่ถอดถอด อะไร
พี่เพิ่งไป
เอาเนี่ยอะไร
นิดนึงพี่
เอาเบียร์นะ
ดี อีกนิดนึง
ไม่เอาไม่เอาอะไรเนี่ยไม่เอาไม่เอา
มีใครดูไม่มีใครขึ้นมาหรอก
ไม่ดีมั้ง
ไม่มีใครขึ้นมาหรอกเชื่อหนูดิ
เออ ตายแล้ว
พี่เอา
เอาเอายาอย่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 า อ้าวแฟนก็อยู่แล้ว
แฟนหนูไม่อยู่
อยู่ข้างล่าง
แล้วไงอะพี่
เอ้า
เฮ้ย มึงไหนบอกถ่ายงานไง
ก็ถ่ายงานไง
เอา
มึงยังไม่เลิกล่านอีกเหรอโหกูไว้ใจมึงนะเว้ยไม่ใช่ปืนกูเอาไว้ใจมึงทั้งสองคนเลยไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือผมเขาให้มาเนี่ยอ๋อพี่บอกแล้ว
กูอืมกูหมดคำจะพูดเลยกับกูคิดว่ามึงเลิกนิสัยแบบนี้แหละ
เหี้ยแล้วอะไรกันเนี่ยคืออย่างนี้
ไม่ใช่มึงอะไม่ต้องพูดแล้วกูกับมึงเนี่ยแบบอืม
ไม่ใช่พี่พี่คือคือไม่ใช่ไอออยมันไม่ให้ผม
มึงไม่ต้องเรียกกูพี่แล้วถ้ามึงแบบเนี้ยเออ
เหี้ยแล้ว เหี้ยพวกมึงไอสัตว์เมื่อกี้กูยังไม่ทำอะไรเลย
พอพอมึงกลับบ้าน
โทษ
มึงกลับบ้าน
ไม่ตั้งใจ
มึงไปคุยกูที่บ้านอืม
ไม่ใช่ผมผมผมเขาให้ผมไอเอาซิปออกเฉยๆแล้วผมเอาน้ำมาให้ไงตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านไอ้อาม
ดี เขาดี
เอาพี่มึงกลับบ้าน
มันไม่มีอะไรพี่ก็บอกเขาดี
อืม
ไม่ใช่พี่ปืน
เออมันไม่ไม่ไม่พี่
เออ
ค่ะ
พี่มันมีอะไรไม่ไม่มีอะไรเดี๋ยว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 
มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีอะไรอามกลับเอาพี่ออยกลับบ้าน
อ่าพี่อ้อยกลับบ้านดีกว่าปะ
เออมึงไปเลย
มา
ไปมาเอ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 าพี่ออยลงไปเอาพอพอพอไม่ไม่ต้องถ่ายละ
เนี่ยพี่ก็บอกแล้วอย่าไป พี่ผมขอโทษไม่มีอะไร
โอ้กูหมดหมดหมดความไว้ใจเลย
พี่ขอโทษขอโทษไม่มีอะไรจริง
พอพอไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
ๆโอ้ย
พี่คุยกับเขาไปคุยกับเขาสิลองไปคุยกับเขาสิแล้วมึงจับมึงทำอะไรเขาปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คือ
ไม่แล้วมึงไปทำอะไร
เออไม่ทำอะไรจริง
สันดานเสียมาก
ไม่คือเอาน้ำเอาน้ำไปให้เขาเขาก็แบบว่าให้ให้แค่เก็บซิปให้หน่อยแค่เนี้ยแต่ว่าคือคือ
ใช่ไม่มีอะไรพี่
ไอ้เหี้ยคือคือกูไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะเว้ยไอ้เรื่องจริงที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาปลดเสื้อเฉย ใช่
คำขอโทษสักคำยังไม่มีเลยผมแบบเป็นคนแบบ
ไม่ใช่ ไม่เขาปิดเฉย
ผมขอโทษผมขอโทษผมไม่ได้ทำอะไรเขา พี่
เตะไปเลยทำอะไรทำอะไรเป็นไรทำอะไรได้เขียน
ไม่คือกูรู้อยู่แล้วมึงถือกล้องแบบเนี้ย
กูไว้ใจมึงทั้งสองคนเลยไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายเหี้ยอะไร รู้อยู่แล้วถือกล้องเงี้ย
เจ็ดคดี แหมหน้าเสียเลย
เกิดอะไร
แล้วทำไมทำไม
เขาได้เขาได้เขาไง
เอาคุยเอาคุยข้างในเอาคุยข้างใน
เออเข้ามาเข้ามา
เป็นอะไร
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
แล้วแล้วดูดูดูที่ตาดูตาคว้าเบ้าเลย
เฮ้ยพี่รู้ป่ะเมื่อกี้นะผมเนี่ย
แล้ว โอ้โหนักเลงเลย
ผมรู้ผมเงี้ย
ถ้าเราไม่ขึ้นไปอ่ะเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะดิผมดูตรง
ผมสาบานให้ตายเลย
เอาละเอา
สาบานให้ตายเลย
คิดไว้ตรงเนี้ย
ไอ้ที่นี่ก็ถือกล้องจังเลยเป็นอะไรเนี่ย
เอาเป็นหลักฐานไง
สั่งให้ทำกล้องก็ถือกล้องจริง
หลักฐาน
พี่ปืนคะถอดให้หนูหน่อยค่ะ
ๆผมก็ถอดให้
เอา เมื่อกี้เมื่อกี้ทำยังไงพี่
ผมก็ถอดให้
อะทำไงเมื่อกี้ทำไง
ผมก็ถอดให้แค่เนี้ยตื้อแค่เนี้ย
แล้ว
แล้วผมก็เดินตัวออกมา
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
แล้วแล้วมันก็ดึงผมเข้าไป
แล้วแล้วถ้าทีมงานไม่ขึ้นไป
เอางี้ดีกว่าพี่ผมผมผมไม่อยากอยู่กับผู้ชายที่แบบเจ้าชู้อ่ะผมผมย้ายไปอยู่กับพี่ดีกว่า
เฮ้ยเรารู้อยู่แล้ว พูดพูดพูดผู้ชาย ที่ชื่อปืน อาร์ พี จี อ่ะ
โอ้โหแน่
เนาะพี่เนาะ
มีป่ะแบบว่านี่แบบ
โอ้ตัวนี้ร้าย
ความดีอ่ะมีป่ะ
โอ้สุดยอดเลย
พี่ให้ผมเท่าไหร่ดีกว่า
ปกติเขาให้เงินเดือนเท่าไหร่
เขาให้พวกผมหกพัน
ไม่โอ้โห
พัน
พี่ให้ผมพี่ให้ผมหกพันหกพันห้าบาทผมไปเลย
พี่ผม ใช่ผมไปเลย
ตีตีเวลาเวลา
จริง
หกพันห้าบาทอะ
เวลาเวลาไปเที่ยวร้านหมดคืนสี่ห้าหมื่น
ใช่ใช่
ใช่ ให้ผมเดือนหกพันพี่ให้ผมหกพันห้าบาทผมไปเลยแต่ผมไปตอนนี้เลย
เออมา
แล้วไปจ้างเด็กเอ็นทีสามสี่พันอ่ะ
อย่ามาอยู่เลยกับกับกับมันเออใช่
ให้ผมหกพัน
อืม
ผมเหนื่อยหน่ายกับการเป็นอย่างเงี้ย
แล้วมึงเป็นกองน้ำเหี้ยอะไรตรงประตูนะ
กูย้ายฝั่งแล้วมึงคนไม่ดีนิสัยไม่
ฮะ
มึงอะทำนิสัยไม่ดี
ดี
เออ
กับผู้หญิง
ใช่
ไปจับน้องเขาทำไมเอางี้พี่สารภาพมาตอนนี้
อืม
มึงทำอะไร
ว่า
สาภาพเลย
น้อง
ทำอะไรบ้าง
เฮ้ยนี่เดินเข้ามาข้างในก็ได้แล้วมันอยู่ในหน้าประตูเนี่ย
พี่พี่ทำอะไรบ้างสารภาพ
สาภาพเลย
อ่ะ
จับนม
สาภาพ
สารภาพบาปสารภาพบาป
สาภาพไม่จับไม่จับ
จับนม จับนม
ไม่ได้จับ
จับนม
กูกูไม่ได้จับ กูไม่ได้จับ
จับนม
ทำไมไม่แบ่งทำไมไม่แบ่งมึงจับมือไหน
สารภาพ
มึงเอากล้องติดอยู่ข้างในปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืน
ไอ้เหี้ยมึงเอากล้องติดข้างในปะเนี่ย
ปืนมือไหนมึงจับงมน้องเขามือไหนมือไหน
กูไม่ได้จับ
มือไหน
มือนี้
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
แล้วบอกไม่ได้จับ
ไอ้ผมไม่ได้จับ
ผมก็ผมก็คิดว่าเอ้ยมึงจับมือน้องน้องเขามือไหนก็คิดว่าจะเอาอะไรมาทุบมือ ไม่ได้ดมมือโอ้โห
ไอ้พี่ไอ้นี่จริงไอ้ไอ้นี่จริงไอ้นี่จริงไม่ได้ทำไม่ได้ทำจริง
หื่นพอกัน
จริงเปล่ากูมีหลักฐานนะ
เอาจริง
อ่ะ
กูจะสารภาพก่อนไหมก่อนที่คลิปมันจะก่อนที่คลิปมันจะไปไกลกว่านี้
เอ อ
ผมอ่ะ ก็แบบว่าตกใจเฮ้ยผมไม่ได้จับผมมาตกใจแต่ว่าออยอ่ะเขาเปิดมา
จับนม
ดูหน่อยโดนไหม
ไม่โดน
มีไหม
ไม่แล้วมึงไปติดตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยโหมึงเอากูเข้ามาเลยเหรอเนี่ย
เข้าเลยที่เดินเข้าเองเอาจริงนะเดี๋ยวเขาไปรีรันดูก็ได้
เอากูตายไปเลย
แต่แต่แต่ชื่อเสียงปืน อาร์ พี จี นี่เขาโด่งดังนะ
ใช่
ใช่
เรื่องผู้หญิง
หมดแล้วอ่ะ
เรื่องผู้หญิง
เล้าเล้าสารธดารู้จักหมดอ่ะเพลงเล้าอ่ะ
โอ้ธรรมดาที่ไหนอะ
ใช่แต่ผมไม่เคยไปข่มขืนใคร
ใช่ ใช่
ผมไม่เคยข่มขืนใคร
ใช่ ใช่เหรอ
มึงไปทำอะไรน้องเขาบ้างอ่ะเพื่อนมึงดิเนี่ยเราเอ้าคนนี้คนเนี้ยมึงจับนมน้องเขาเหรอ
คนคนไหนคนไหน ไม่ไม่จับไม่จับ
เดี๋ยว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 
เออ
ไม่จับแต่คนที่แล้วจับ
อ๋อถึงว่า
เฮ้ยหยอกเล่นหยอกเล่น
ให้กูกลับบ้านคนเดียวนะ
หยอกเล่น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 
เออเฮี้ยตลอดเลยไปกับเชีย
อันนี้
ไอ้
นตลอดเลย
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ไม่ทำจริงพี่ไม่ทำจริงพี่ดูหลักฐานด้วยผมไม่ได้ทำจริงพี่
เออ
ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อ
ผมจริงผมไม่ทำจริง
ไม่รู้อ่ะก็
เอาเอาแล้วผมเชื่อแล้วกัน
เออมันอยู่
ผมจะจำใจเชื่อ
หลักฐานอยู่ในคลิปหมดครับผม
จริงจริงจริง
ค่ะ
แต่แต่พี่ใจมันถึงมากพี่ให้เมียมาปลดอะไรให้ผมดูเนี่ยเออ
แล้วมึงดูไหม
ดู
เอาลูกตามออกมา เอามา
ไปเอาช้อนมา
ฮะ
โอเค
ไปคว้าลูกตาบอกเดี๋ยวนี้
เออ
มา
อันเนี้ยปิดรายการด้วย
ไปพวกเราไป
ให้ใครปิด
มึงอะไปพวกเราไป
กูปิดได้ยังไง
ก็นี่ก็คือถ่ายแอบถ่ายแกล้งมึงใช่
อันนี้ลงช่องของของนี่ใช่ไหม
ช่องมึง
ลงช่องกูด้วยโอ้ยเฮียฆ่าตัวเองมึงบ้าเปล่า
เออ
ไอ้พี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องด้วยเดี๋ยวคลิปปิดอะไรเลย
อ่ะ
ปิดเลย
เอากล้องให้เอากล้องให้มันคนที่ใส่ไม่ดีปิดกล้องเองด้วยถ่ายเองปิดเองด้วย
เออไป ไปไปพี่เดี๋ยวให้เก็บไฟ เก็บไฟด้วย
อ่าปิดเองแล้วไปแล้วนะ
เอาไว้ไม่แล้วทำไมพวกมึงไม่อยู่อ่ะ
พี่เปิ้ลถือถือสองมือพี่เดี๋ยวล่วง
แล้วแล้วแล้วพวกมึงกลับแล้วเหรอ
ไปไป เออกลับแล้ว
ไม่สนใจกูเลยเหรอ
เออเร็วเร็วเร็ว
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด subscribe นี่คือลงช่องใครวะเฮียลงช่องใครเนี่ยลงช่อง อาร์ พี จี นะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วไอ้ออยมันมาทำไมวะเนี่ยเฮียกูเอามาถ่ายรายการพี่เหรอฝากช่องออยด้วยกันนะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้ทำจริงนะฮะสิ่งที่คุณเห็นทุกอย่างคือมันคือการแสดงนะครับผมมึงไม่เอาลงใช่ไหมไอ้เฮียเอ้ยไปแล้วครับสวัสดีครับ เสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายขายง่ายเลือกเลขได้ห่างไกลโควิดรับตัวแทนจำหน่ายจำนวนจำกัดสามารถ add ไอ ดี ไลน์มาที่ แอท เรด ไทเกอร์ ออฟฟิเชียล อย่าลืมเติมแอดด้วยนะครับ